สวัสดีค่ะ วันนี้นิ่มอยู่ที่ Central World นะคะ มาร่วมงานเปิดตัวของผลิตภัณฑ์ Garnier ผลิตภัณฑ์ตัวนั้นมีชื่อว่า White Speed Serum Cream เดี๋ยวนิ่มให้ชมกัน ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เขามีส่วนผสมของมะนาวนะคะ ที่ช่วยให้ผิวกระจ่างใส นี่เป็น serum ที่เห็นผลเร็วขึ้น สาม เท่าผิวดูสว่างกระจ่างใส ภายใน สิบ วันนะคะ ตัวนี้ ก็วันนี้เป็นงานเปิดตัวก็มีมินพิชยา ซึ่งเป็นพรีเซนเตอร์ของอ่า Garnier ตัวนี้นะคะ มาร่วมพูดคุย อ่าและแชร์ประสบการณ์ที่มินใช้ แล้วก็อนันดามาร่วมด้วยนะคะ ก็กิจกรรมการเปิดตัวก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีอ่าพูดคุยกับมินพิชยา แล้วก็มีอนันดา แล้วก็มีอ่ากรรมการต่างๆของ Garnier ร่วมถ่ายรูปถ่ายรูปกันด้วยนะคะ ก็สิ่งที่นิ่มได้รับมาจากการไปร่วมงานเปิดตัวของ Garnier ครั้งนี้ก็คือถุงนี้ เดี๋ยวมาให้ชมกันว่าข้างในมีอะไรนะคะ ตัวแรกก็คือตัวที่เขาเปิดตัวตัวนี้ปึ๊บอ่าเห็นไหม เป็นสำหรับกลางวันนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเป็นสำหรับกลางคืนตัวนี้ อ่า เป็นขนาด สิบแปด มิลลิลิตร นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ถูกใจมาก มีของเล่นใหม่เลย คือตัวนี้ไม่ได้เกี่ยวกับครีมเลย แต่ Garnier ใจดีแจกเลนส์วายเลนส์ macro มาให้อีกตัวไม่แน่ใจว่าเป็นเลนส์อะไรนะคะ ก็มีของเล่นกับกล้องมือถือใหม่ ของเล่นใหม่ ชอบมาก ก็ยังไงใครที่สนใจก็ลองไปติดตามดูที่เพจของ Garnier นะคะ ว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีข้อดีข้อเสียยังไง เดี๋ยวถ้านิ่มลองใช้ทั้งหมดแล้วเดี๋ยวนิ่มอ่าบอกอีกทีว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังสำหรับวันนี้ก็คงต้องบ๊ายบายเท่านี้ก่อนละกันแล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ